ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักกับคุณชินดนัยมีชัยครับ
สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 17:34 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้ทรงพระดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีเสด็จขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบ ทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายและขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตร แล้วทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายและขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงรับผ้าขาวซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงสวมมงกุฎประจำฤดูร้อนถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคม จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่ข้างฐานจุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุบพระสุคนในโถแก้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำแล้วทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานจุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา ต่อจากนั้นเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วสงที่พระเศียร แล้วพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์แก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3รอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร มีมาแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรสำหรับฤดูร้อนและฤดูฝน ครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงสำหรับฤดูหนาวถวายอีกสำรับหนึ่ง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจึงทรงเครื่องทรง3ฤดูอันเป็นราชประเพณีที่สืบต่อมาจวบจนปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายคอนสแตนติน อันทัสซูลัสในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกคนใหม่เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2568 พระท่านนายคอนสแตนติน อันทัสซูลัสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกกรุงเอเธนในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเฮเลนิกข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งเพื่อความรุ่งเรืองวัฒนาเป็นผาสุกของประเทศและประชาชนชาวเฮเลนิก ประเทศไทยตระหนักยิ่งถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรกับสาธารณรัฐเฮเลนิกซึ่งได้พัฒนาก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจมาตลอดระยะเวลา 67 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความเป็นหุ้นส่วนอันเข้มแข็งระหว่างประเทศของเราทั้งสองกอบกับการสนับสนุนของท่านจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนรวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองฝ่ายผ่านการท่องเที่ยวอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จ